สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เคสนี้แอดมินภูมิใจนำเสนอเวอร์เพราะว่าเป็นเคสของแอดมินเองครับ เคสของแอดมินนะครับเป็นเคสแก้นะครับ เคยเสริมมาก่อนและทนเบี้ยวมานานถึง 7 ปีเลยครับ สาเหตุที่ทนมานานขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามีคนเคยบอกว่าการแก้จมูกคือเจ็บมากๆ และแอดมินเป็นคนที่กลัวเจ็บมากครับ แต่ครั้งนี้ที่ตัดสินใจแก้เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆ และเชื่อมั่นเหลือเกินว่าอาจารย์หมอจะช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ครับ พอได้เห็นจมูกเดิมตัวเองอีกทีนะครับ ก็อดคิดไม่ได้ว่าทนมาได้ไงเนี่ยระหว่างทำก็ให้กำลังใจตัวเองหน่อยนะครับ และแอดมินขอบอกเลยว่าระหว่างทำเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันตั้งมากมายเลยครับ แต่หลักๆที่ผมกลัวสุดคือไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยครับ อาจารย์หมอมือเบามาก แค่ผ่านด่านยาชามาได้นะครับ ทุกอย่างก็ชิลแล้ว และนี่ครับคือจมูกหลังทำเสร็จทันที สวยภูมิใจมาก ความโด่งขึ้น ความพุ่งขึ้น ที่สำคัญความตรง งานนี้ขอชื่นชมและกราบงามๆให้อาจารย์หมออีกแล้วครับ และในครั้งนี้นะครับ จากแอดมินที่เคยมีความเชื่อแบบผิดๆว่าศัลยกรรมขึ้นอยู่กับดวง แต่ศัลยกรรมจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับหมอ เสียงเหน่อก็มาแล้วล่าสุด <laughs> และย้อนมาดูก่อนทำหลังทำนะครับ อยากจะบอกว่าดีใจและภูมิใจมากกับจมูกซีรีส์นี้ มาต่อกันเลยนะครับ 1 วันหลังทำ
รีวิวหน้าใหม่วันแรกนะครับ
มาทำงานได้อย่างไม่ต้องพักผ่อนเลยครับทำงานได้อย่างชิลมากจะมีอาการตึงๆหน่วงๆนิดหน่อย และวันที่ 2 ให้สังเกตว่าจะมีบวมนิดหน่อยนะครับ อันนี้แอดมินขอสารภาพว่าวันแรกประคบเย็นน้อยมาก เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยครับ อย่าทำตามนะครับผม พอวันที่ 3 เรารู้ตัวแล้วว่าวันที่ 2 เราบวม วันนี้ประคบเย็นหนักๆเลยครับ สังเกตได้ว่าอาการบวมลดลงแล้วครับ อาการตึงๆยังมีนิดหน่อย แต่ว่าเป็นเรื่องปกติครับ และข้ามมาวันที่ 6 เลยนะครับ วันนี้จะตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ถอดผ้าบล็อกแล้วจะได้เห็นทรงแล้ว คนที่เคยทำจมูกหรือว่าศัลยกรรมคงเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะครับ แล้วก็มาถึงวันที่ 7 นะครับ หลังจากถอดผ้าบล็อกไปแล้วเราก็จะมาตัดไหมที่แผลหลังหูกันครับ จมูกยังมีบวมยังมีช้ำนิดหน่อยนะครับ แต่เริ่มเห็นทรงที่ชัดเจนแล้ว ขอบอกเลยว่า love มากครับผม และเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตอาการตัวเองให้ติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับสนใจทำหรือปรึกษาศัลยกรรม ทักมาได้ที่เพจของเวนาคลินิก หรือว่า Facebook ส่วนตัวของแอดมินได้เลยครับ